เฮ้ย
เฮ้ยคน
ศพเหรอ เฮ้ย
จิต
เหมือนเกมไม่นี่เลยเกมที่มันอยู่ในโรงศพอะ
เฮ้ย
นี่
เอ๊ะโอ้ยไอ้เหี้ยโดนตีไปทั้ง โอ้ยรอยเลือด ต้องตามรอยเลือดไปเนี่ยโอ้มันเป็นแอ่งเลยอะ คันไวๆดิ เฮ้ย
ตัวตามหลังเหรอ
มีคนหายไป5 คน ใน ถ้ำที่อยู่ในชานเมือง พวกเขากลับมาโดยไม่มีอะไรติดตัว มีบางอย่างผิดปกติ ศพของอ้าวยังอ่านไม่จบเลย รีบไปไหน Crawl อ๋อเกมนี้คือเราต้องมุดมุดมุดเข้าไปในถ้ำอ่ะ
อืม
Casual มีโหมด Casual กับโหมด Manage อ่ะ Casual กัน Manage กดไม่ได้ Crawl กด W คุณสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เท่านั้น โห บางครั้ง คุณต้องเคลื่อนที่ไปเพียงทีละเล็กน้อยเพื่อที่จะออกจากแอเรียนั้น ข้างหลังมีอะไร เอ้ย มีกล้อง หยิบมาไง เฮ้ย ถ่ายรูปได้ด้วย โอ้ เชี่ย แล้วรูปเราดูไง อันนี้อะไร ไฟฉาย อ๋อ นี่คือรูปที่ถ่าย เฮ้ย อ๋อ เอาฟิล์มใส่
เอาฟิล์ม
ไอ้เหี้ย ต้องเอาฟิล์มใส่ทีละอันด้วย อ๋อ โอเค หันหลังกลับไปแล้วก็ดูแมป จุดสีเหลืองคือจุดที่คุณต้องไป อ่าฮะ ถ้ำมันเล็กมากเลยนะ โอ้ มีทางแยก กดคลิกขวาเพื่อถ่ายรูป เอ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เหลืออีก4อะไรหมายความว่าไงเหลืออีก4
ฟิล์มอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อต้องถ่ายรูปอีก4รูป หา ของในสถานที่ต่อไปโอเค ไปไหนดีซ้ายหรือขวาไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้มีของ ต้อง ใส่ฟิล์มใหม่เรื่อยๆ ถ่ายได้ทีละครั้ง อะไรอะจำลองถ้ำหลวงอะ
<laughs> พี่ก็พูด
<laughs> กดชิปเพื่อคานเร็วขึ้น
อ๋อเพิ่งมาบอกกู
จำลองถ้ำหลวง ไฟฉายของคุณ
อ๋อปั่นโอเค
อ๋อไฟฉายแบบปั่น
เป็นนวล
ไอ้เหี้ยไปจำลองถ้ำหลวงครับทุกคน
มันใช้ชีวิตเป็นไส้เดือนอ่ะ
คือคานไวๆ ไม่มี stamina ใช่ไหม ให้เราอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อเพิ่งถึงทางโค้งเฮ้ยเราต้องขึ้นไปตรงสามแยกตรงด้านบน งั้นก็เลี้ยวซ้ายเรื่อยๆเลย
ครับ
<coughs> คือเราต้องสำรวจให้หมดทุกที่วะเนี่ย ถ้ามีอะไรบางอย่าง โจมตีคุณให้คุณใช้แฟลชในการ ป้องกันตัวหมายความว่าไงวะ
คลิกขวาเพื่อถ่ายรูปอ่ะพี่
เออรู้แต่ว่าตัวเหี้ยอะไรมันจะมาโจมตีกูวะ
<laughs> นั่นดิ พี่สาวไส้เดือนนะ
เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อก้อนหิน เฮ้ย หลุมเหรอ อ๋อ จุดสีเหลือง จะโผล่ขึ้นเมื่อคุณอยู่ใกล้กับมันมากๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ ก้อนหินนะ ทำไมเราคานสูงจังอ่ะ
ลอยได้
เออ อันนี้ลงมาแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยคน
ศพเหรอ
น่าจะต้องถ่าย
ไม่มันคือแขนขาคนเว้ย
เอาละ
เออ ตอนกูถ่ายรูปแล้วแบบมีตัวอะไรโผล่มาไง อันนี้แหละที่แม่งจะแบบ รอผีอะไอ้หมุนๆนี่แหละ แล้วต้องก็ไปให้ครบด้วยอะ ต้องไปดูทุกที่ มีทางเลี้ยว3ทาง ไปไหนดีวะ ไปทางนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอดีเบตพายุเข้าเหรอเป็นไงบ้าง
เออพี่ บ้าน บ้านทางเยอะอยู่เลยอะหมู่บ้านผมว่าหมู่บ้านเดียวนะที่เข้าอะ
เฮีย
หมู่บ้านข้างๆไม่ค่อยเป็นอะไร
บ้านกูแม่งฝนตกสบายเลยเฮียแม่งแบบ เฮ้ย
จิต
เจ็บเฮียเจ็บ หันหลังมาแม่งอยู่ลืมว่าต้องคลิกขวาไม่ต้องกดที่กล้องก็ได้
เรื่องอะไรเนี่ย
เกมผีเกมชื่อ Crawl
เกมคาน
คลาน ใช่เกมคลาน
แล้วใครอยู่ในห้องอีกคนหนึ่งเนี่ย
อ๋อผมโบ๊ทครับ
โบ๊ทไง
ผมยิ่งความจำสั้นอยู่ คือพี่เดี๋ยวผม พี่คิดแบบผมนะกระท่อมประมาณแบบ คนนั่งได้ประมาณ10 คนน่ะ
อ่ะ
สามารถปลิวหายไปได้อะ แรงไม่แรงอะพี่คิดดู
มันก็แรงแหละเฮีย โอ้แล้วแบบเลือดไม่รีด้วยนะ
ประตูวัดอะพี่เห็นไหม พี่เคยเห็นไหมเวลาเข้าวัดอะประตูวัดอะเออ
อืม
พังทั้งอันอะ
ไอ้เฮีย
ได้ใช้ไฟตอนตีหนึ่งกว่า
เฮ้ยต้องไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะ
ลองผีกัดทำแล้วพี่
อ๋อต้องหันไปด้านหลังแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปด้านบนนี้
เหมือนเกมไม่นี่เลยเกมที่มันอยู่ในโรงศพอะ
เฮ้ย
นี่
อะไร
อ๋อกอลัมกอลัม
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะโอ้ยไอ้เหี้ยโดนตีไปทั้ง
เอ้า แล้วทำไมมาตีพี่อะพี่ไปถ่ายรูปมันอะ
ไม่มันจะเข้ามาตีกูถ้ากูไม่ถ่ายรูปมันจะตีกูไง ถึงไหนแล้ววะ เอากูกลับไปทางเดิมไอ้เหี้ย ใช่ไหมอ่ะกูต้องลงมาทางนี้ถูกเลยใช่ปะ หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่มันไอ้นี่เหรอพี่มันหันไปมันหันหลังไปกับไอ้นี่เหรอ
เออไม่รู้เหมือนกัน
มันดูแล้วมันแบบหัวลูกศรมันย้อนกลับไปเอาอะ
เออเราอาจจะหันหลังกลับถูก
โดนกินขาแล้ว
เราต้องเลี้ยวไปทางไหนวะ ชิบหายแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหาถ่ายมาให้ดูพี่
อ๋อมี stamina ด้วย ถ่ายอะไร
ไม่ใช่ ไอ้พวกไอ้นี่นะกระท่อม ที่กระท่อมบ้านผมนะอันนี้แค่บ้านผมนะผมยังไม่ได้ถ่ายพวกของคนอื่นให้ดูนะ
อ๋อ
เฮ้ยมีรูปสุดท้ายอะเป็นรูปของคนอื่น หลังคาหายไปทั้งแถบเลย
อืม
ไปชนใส่บ้านข้างๆผม แล้วพวกพี่บงพี่บาสไม่มาเหรอ
อยู่ล่าง
อืมไหนวะ
ห้องเล่นเกมอะ
อ๋อนี่ เดี๋ยวไปหากัน
จริงๆคานอย่างนี้มันก็เหนื่อยมากเลยนะเนี่ย
จริง
เฮ้ย มันได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่าง
อืม
เฮ้ยนี่ไง objective เหลืออีกสอง โอเคตอนนี้เราอยู่นี่แล้ว อีกอันหนึ่งน่าจะไปทางนู้นนะ แล้วคนหาย5คนแล้วเข้ามาอยู่ในนี้เนี่ยนะ เฮ้ย อย่าดับดิ นี่ ฮะ เสียงอะไร ได้ยินเว้ยเฮ้ย โหรอยเลือด ต้องตามรอยเลือดไปเนี่ยโอ้มันเป็นแอ่งเลยอะ
โอ้โห จมกองเลือด
มันใช่มือไปนะเฮีย เหมือนมีตัวอะไรมองเราอยู่ ไปทางนี้ มันเป็นแอ่งเลือดเลยอะ น่าจะมีที่มาของเลือดเอ้ย
สวัสดีครับ พี่บ้าน
ดีบาส
อืม
และทางไหนคือที่มาของเลือดวะ เฮ้ยตรงนั้นมีอะไรวะ เฮ้ยกะโหลก
เออ
ใช่ปะ
สี่คน
อันนี้คือจุดใน objective ป่ะ ใช่ไหมใช่ไอ้เหี้ย เหลืออีกหนึ่ง เฮ้ย
เกือบแล้ว
ดีนะเพิ่งบรรจุเสร็จ โอเค
ทางวนกลับ
เราต้องวนนะเพราะเราถอยหลังไม่ได้นะ
วนไปไหน วนไปไหน
วนกลับ
ไม่ไปต่อมันจะไปถึงไหมนะ
มึงไม่ดูไอ้เหี้ย
<laughs>
กูอยากกวนตีน
เฮ้ย ไฟดับ
เสียงแม่งกรีดร้องไอ้เหี้ย
<laughs> จริง เรามาจากทางนี้เราลองไปทางนี้ดู เสียงอะไรวะ เฮียผีแม่งกลัวรูปกลัวกล้องถ่ายรูปไปเฮีย
พี่อายอะไร ยังไม่บุญจำบีใช่
แล้วเหมือนเสียงตัวอะไรตามหลังเลยเฮีย
เดิน
คันไวๆดิ เฮ้ย
ตัวตามหลังเหรอ
ชิบหายแล้วไฟดับ
มาเรียเปล่า มาเรียอยู่ข้างหลังแล้ว
เมื่อกี้ไปทางนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮีย
ถ่ายสวยไหม
สวย <laughs> ถามไปเฮียแม่ง
ทำไมถ่ายออกมา ดูบวมยังไง ถ่ายให้มันดูผอมๆดิ
แต่งรูปอะไอ้เฮียต้องเอาไปแต่งรูปก่อน ไอ้ทางวนนี่หว่า
พี่กลับมาที่เดิมหรือเปล่าไม่ใช่
เออว่ะดูดิ ไม่โออยู่ <laughs> มันมีที่วนหลายที่
ไม่อะ
โอเคแล้วก็เลี้ยว ขวาไปเรื่อยๆ เฮ้ย
นี่ เขาไม่ยอมกินข้าวพอมากเลย
โดนตีไปหลายดอกแล้วนะไอ้ โดนตีทีตาย
สงสารไฟฉายไอ้เหี้ยเหมือนมึงทรมานมันอะไอ้เหี้ย กรีดร้อง
กรีดร้องเลยว่าเถอะ
ใช่
ไปแยกไหนดีวะ ไม่มีขึ้นบอกด้วย เฮ้ยงั้นต้องไปทางนี้แล้วกัน แปลว่าไอ้คนที่เข้า มาสำรวจถ้ำนี้5 คนน่ะ มันก็ตายดิ แบบไม่
เหมือนมาถ่ายหลักฐาน
ไม่ได้เอาไม่เอาโทรศัพท์ไอ้ไม่ได้เอา ไอ้อันนั้นมาถ่ายเฮ้ยน้ำล้างเลือด โอ้ยเหนื่อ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 ย เฮ้ย เหี้ยกูว่าละหันหลังไปมันต้องเจอเหี้ยอะไรสักอย่าง เลี้ยวไหนดี เฮ้ยมีจุด objective ด้านหน้า แล้วไปทางไหนวะ ซ้ายหรือขวาวะ สมมติถ้าหันหน้ามาทางนี้เฮ้ย โหแล้วมันโผล่มาบ่อยด้วยนะเฮียจะตายห่าละ มันต้องไปทางนี้ แล้วก็เลี้ยวไหนวะ ตรง มีสามแยกใช่ไหม สามแยกอะแล้ววะ เฮียแม่งมึนสัตว์เลย มาบ่อยด้วย โอ้ ต้องเลี้ยวมาทางนี้ เป็นยังไง มันมีแต่แขนขาไม่เหลืออะไร ทำอะไรอ่ะ ออกเหรอ เฮ้ย
หึ
ไม่มีใครเข้ามา ในถ้ำแห่งนี้ต่อไป บางครั้งก็มี นักข่าวหายตัวไปใน ถ้ำนี้แล้วก็ถ้ำนี้ก็ถูกปิดตาย โดยบริษัทเดียวกันที่เปิดมัน แล้วก็มีคนหาย And the horror was local arrest beneath the river เฮียสรุปคือออกไปไม่ได้โดนตีตาย ตายข้างในโหเล่นไป19 นาทีอ่ะ มีเวอร์ชัน Madness ด้วยว่ะไม่เอาดีกว่า แค่นี้แม่งก็อันนั้นแหละ